กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการในความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า วันพีช Legendary กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้เราก็จะมาดูผู้โชคดีในกิจกรรมที่แล้วนะครับ ก็คือกิจกรรมฉลองผู้ติดตาม เก้าร้อย คนย้อนหลังนะครับ มาดูซิว่าผู้โชคดีมีใครบ้าง และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลยครับ เอาละครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีท่านแรกเลยนะครับ ก็คือคนนี้นะครับ นี่เอาไปเลยครับ ผลพิษครับ ดีใจด้วยนะครับ ไหนโชว์ให้คนดูหน่อยสิ โชว์ให้คนดูหน่อยสิคุณ เอาเต้น นี่ประมาณนี้ครับ ให้จริงนะ ไม่ได้โม้ดู คนต่อไปกันดีกว่า โอเคครับ คนที่สองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ สวัสดีครับ นะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ นี่เอาไปเลยครับ ผลควันครับ นี่ยินดีด้วยนะครับ ดีใจด้วยนะ โอเค ไปคนถัดไปดีกว่าครับ คนที่สามก็ดีใจนะครับ ที่คุณได้ผล ผลอะไรนะ ผลว่าจำไม่ได้ เดี๋ยวนะ รอสักครู่นะ นี่เอาไปเลยครับ ผลแก๊สครับ อย่าลืมปิดแก๊สนะ <laughs> นี่ เห็นไหม ดีใจด้วยนะครับ คนต่อไปดีกว่าครับ โอเคครับ คนสุดท้ายก็ขอแสดงความยินดีนะครับ คุณได้ผล ผลอะไรวะ จำไม่ได้ อ๋อ ผลโอเปก ผลพาตันนั่นเองนะครับ นี่ ดีใจด้วยนะครับ ส่วนผลนี้ก็ต้องยึดไว้ก่อนนะครับ ไม่มีใครมารับไปเลยครับ ก็ขอยึดไว้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม บายครับ